สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูกันนะคะ มีหลายคำถามที่ถามเข้ามาว่าพี่เก๋ทำยังไงขอบพลาสติกของพี่เก๋ถึงใสนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นอะคริลิกความหนาจะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะคะ ใช้กรรมวิธีด้วยการใช้ ซี เอ็น ซี นะคะ ในการตัดนะคะ ก็เล่นเป็นสอง step นะคะ step ปกติแล้วก็ step ยกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ก็ง่ายๆเลย พี่เก๋ไม่มีเทคนิค มีแค่ เอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมาทำ นั่นก็คือตัวนี้จะเป็นปืนยิง ปืนยิงไฟอะค่ะ ที่เขาสมัยนี้เขาเอาไป burn อาหาร burn อะไรกันนะคะ ก็แค่เอามาเผาขอบข้างๆแค่นั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆไล่ขอบนะคะ ก็ต้องใจเย็นนิดนึง ก็ อุปกรณ์ที่จะต้องเพิ่มเติมมาก็คือตัวหัวปืนกับแก๊สนะคะ ซึ่งไม่ได้อันตรายนะคะ ความอันตรายนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทำงานไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ว่าคนทำก็จะออกจะร้อนนิดนึง แล้วก็ อาศัยเรื่องของความใจเย็นน่ะนะคะ เพราะว่าก็ต้องควบคู่กันไปด้วย แล้วชิ้นงานออกมาก็จะค่อนข้างสวยเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เก๋จะโพสต์ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ไล่ไล่ขอบไปเลยค่ะ แต่อะคริลิกเราก็ใช้อะคริลิกเกรดดีหน่อยนะคะ แล้วก็มีความหนา นะคะ ก็จะเผาก็จะใสเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ข้างอะคริลิกใสมากนะคะ ค่อนข้างใสและสวยนะคะ สามารถโชว์ขอบได้เลยนะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่ง เทคนิคนะคะ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็ประยุกต์ใช้จากของที่ใกล้ตัวเอามาทำนะคะ ก็จะได้ใส สวย แล้วก็พี่กันพลิกหน่อยลูกพลิก อ่า เห็นไหมคะ ใสสวยไม่อันตรายค่ะ ก็ เอาไปใช้กันนะคะ ฝากเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ